จดจำนองคืออะไร วงเงินเยอะไหม ต้องเริ่มต้นยังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับ ครับถ้ากับเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากติดต่อสอบถามหรือว่าพูดคุย ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยได้นะครับ โดยไลน์เนี่ยจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ผมไว้ด้วยนะครับ ครับเกี่ยวกับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับการจดจำนองครับ โดยการจดจำนองนะครับเป็นการที่เราเนี่ยจะนำหลักทรัพย์นะครับไปเป็นการค้ำประกันเพื่อขอสินเชื่อนะครับ ในกรณีนะครับที่เราเนี่ยไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ก็จะไม่สามารถขอสินเชื่อประเภทจำนองได้นะครับ ก็คือจะต่างกันนะครับระหว่างสินเชื่อแบบปกติที่ไม่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกัน และการจำนองนะครับการจำนองเนี่ยเราจะต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะครับ ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือในเรื่องของวงเงินนะครับ ถ้าเกิดเป็นสินเชื่อแบบไม่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกัน วงเงินเนี่ยจะขึ้นอยู่กับรายได้เราเป็นหลักนะครับ สูงสุดเนี่ยอาจจะอยู่ที่ ห้า เท่าของรายรับเรานะครับ แต่ในกรณีของการจดจำนองนะครับ จะขึ้นอยู่กับมูลค่าของสินทรัพย์ที่เราเนี่ยนำมาจดจำนองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดว่าสินทรัพย์เราเนี่ยอยู่ที่จำนวน หนึ่ง ล้านบาทราคาประเมินนะครับ เราเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะได้ราคาสูงเนี่ยหรือว่าสินเชื่อเนี่ยสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ก็แล้วแต่ข้อตกลงหรือว่านโยบายของสถาบันการเงินนั้นๆด้วยนะครับ บางที่เนี่ยอาจจะให้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะครับ และแต่ที่แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ ในส่วนนะครับของการจดจำนองเนี่ยเราต้องเริ่มต้นยังไงนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องมีราคาประเมินของสินทรัพย์ที่เราเนี่ยจะทำการประมองอ่าประจำนองก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจำนองที่ดินนะครับ เราเนี่ยก็จะต้องมีใบประเมินราคาที่ดินก่อนนะครับ ว่าที่ดินเราเนี่ยราคาเท่าไหร่ ห้าหมื่น หนึ่งแสน หนึ่งล้าน หรือว่า สิบ ล้านนะครับ ในส่วนเอกสารเหล่านี้เรานะครับสามารถขอได้เนี่ยสองแบบนะครับ แบบแรกเลยนะครับทางเราเนี่ยสามารถติดต่อที่กรมที่ดินนะครับ และเราเนี่ยสามารถเอาเอกสารนั้นนะมาอ้างอิงเป็นราคาประเมินได้นะครับ เอกสารตัวที่สองนะครับที่เราเนี่ยสามารถอ้างอิงได้เช่นกันนะครับ ก็คือบริษัทประเมินของเอกชนนะครับ ก็จะคล้ายๆกับของกรมที่ดินนะครับ แต่ว่ามาตรฐานนะครับจะค่อนข้างไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือเอกชนก็คือเอกชนเนาะ รัฐบาลก็คือรัฐบาลเนาะ ก็ทั้งสองอันนี้นะครับมีความน่าเชื่อถือเนี่ยที่คล้ายคลึงกันนะครับ ก็สามารถนำมานะครับเป็นเอกสารในการยื่นจดจำนองเนี่ยกับบริษัทการเงินที่เขารับได้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของราคาประเมินก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ จะค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ ถ้าเกิดว่าบางที่เนี่ยให้ราคาประเมินเยอะเนี่ยก็จะแบ่งไปอีกนะครับว่าราคาประเมินเนี่ยมันอยู่ในส่วนของที่ดินหรือว่าสิ่งปลูกสร้าง บางครั้งนะครับที่ที่เนี้ยสมมติว่าสถาบันการเงิน เอ นะครับให้ราคาประเมินหรือว่าให้ราคาจดจำนองของที่ดินเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะ แต่ว่าสิ่งปลูกสร้างเนี่ยกลับให้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมิน ซึ่งในรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ละสถาบันการเงินเนี่ยจะให้ไม่เท่ากันนะครับเพราะครับแต่โดยภาพรวมนะครับการจดจำนองเนี่ยก็จะมีข้อดีนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับตัวสินเชื่อที่แบบไม่มีหลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะครับข้อแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของวงเงินนะครับเรานะครับมีโอกาสเนี่ยที่ได้รับวงเงินสูงนะครับถึงแม้ว่ารายได้ของเราเนี่ยจะไม่สูงมากนักนะครับเพราะว่าราคาประเมินเนี่ยหรือว่าวงเงินในการจำนองเนี่ยขึ้นอยู่กับราคาประเมินเป็นหลักนั่นเองนะครับจุดเด่นอย่างต่อมาเลยนะครับก็คือในเรื่องของระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับโดยปกติแล้วนะครับการจำนองเนี่ยก็อารมณ์เหมือนกับเราเนี่ยซื้อบ้านแล้วก็ผ่อนบ้านนะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาในการจำนองเนี่ยค่อนข้างนานนะครับอาจจะถึง สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีเลยนะครับขึ้นอยู่กับนโยบายสถาบันการเงินนั้นๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นสองข้อดีหลักนะครับของตัวการจดจำนองนะครับครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับคนไหนที่มีปัญหาหรือว่าอยากได้ความรู้หรือว่าอยากปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการจดจำนองที่ดินนะครับก็สามารถทักแชทมาได้นะครับหรือสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ